สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง The Gang GameCaster วันนี้ชายกายเหมือนเดิมกลับมาประจำการแล้วครับ สงสัยกันใช่ไหมว่าเด็กอ้วนหายไปไหนเขาสอบอยู่นั่นเอง แต่ชายปิดเทอมแล้ว มางั้นเราเริ่มเกมกันเลยครับ วันนี้เราอยู่ใน map Squid Game map ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เฮ้ยเพื่อนนายรอเหรอ เออใช่ใช่ใช่ศูนย์หกแรกเรานะครับ เพื่อนทำไมนายผมทองอ่ะใช้ไปย้อมสีมาสิ เฮ้ยกางเกงสีชมพูเท่ดีนะเธอ เออใช่ มันเท่มากเลย เมื่อไหร่จะเริ่มเกมสักทีเนี่ยอ้าวเริ่มเกมแล้ว มาดูกันจะได้เกมอะไร สวัสดีครับยาม เป็นไงตอนเช้า ไม่เป็นไงหรอก มาคุมเกมเฉยอ๋อครับยาม เรียกขายามเดี๋ยวโบกกระบาลทิ่มเลย เออใจเย็นๆครับใจเย็นๆ มีอะไรคุยกันได้ครับ เมื่อไหร่จะเริ่มเกมอะยาม ก็บอกว่าไม่ใช่ยามไง ข้าคือผู้คุม โอเคครับ โอ้โหด่าน A E I O U ซะด้วยง่ายเลยงานนี้ ไปไปอย่าหยุดยั้ง โอ้โห ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งล่วงกันนะเดี๋ยวไม่มีใครไปเป็นเพื่อน เฮ้ยนิดเดียวเกือบแล้ว อย่ารีบวิ่งนะเดี๋ยวพะโล้ นี่ต้องเล่นแบบมีจังหวะ เอ้ยเกือบพะโล้แล้วโอ้โห เอาเพื่อนนายวิ่งไปเลยเหรอ ลบกันลบกัน ไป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 วิ่งอย่าหยุดยั้ง เย่ชนะแล้วโอ้โห จะหุ่นนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอ้โหเสื้อนายเท่จังเลยอ่ะใช่เนี่ยเสื้อฟรี แหมรูปหัวกะโหลกด้วย อ้าวตายสามคน เย่พวกเรารอด ยามเกมต่อไปคืออะไรอ่ะ บอกว่าไม่ใช่ยามไงบอกกี่ครั้งเอ้า ไม่รู้เหมือนกันนะเกมอะไรสุ่มเอาเอ้า โอ้ยามบอกมาเถอะนาเฮ้ยเกมอะไรอ่ะ งงเลย เฮ้ย เกมอะไรเนี่ย เฮ้อ โอ้ย อย่าออกนอกกรอบ ผู้คนใจเย็นนะ อย่าออกนอกกรอบ อ้าย อึบเข้าแล้วหนึ่ง เหลืออันสุดท้าย อันสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด เย่ท้ายสุดแล้ว ตอนนี้เราก็ยืนแอคไปนะครับ นี่ ดูความเท่ของกระโพรมสิ เอา นายผมฟ้านายตายได้ไงอ่ะ เมื่อกี้อยู่กับเราอยู่เลย หรือว่าคนละคนกัน อ๋อ คนละคนกัน เฮ้ย เกมต่อยกันเหรอจ้า เออใช่ อย่างน้อยก็ยังดีที่เรียกจ่า ตาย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  หล่นไปซะ ฉันต้องคือผู้ชนะให้ได้เลย ต่อยต่อยเข้าไป โอ้โห ล่วงกันเหรอเพื่อน เอาเฮ้ย เพื่อนบินเลย ตรงนั้นคือไรหน้ามันเอาไว้ทำอะไร สามคน จ่าสามคนยืนตรงนั้นทำไม วันนี้เรามีภารกิจ จะทำให้ครบห้าด่าน โดยการเล่น Squid Game นั่นแหละครับ ตอนนี้เราเล่นมาสามด่านแล้ว เหลืออีกสองด่าน เฮ้ย เพื่อนเราต้อง เราต้องชนะนะ อย่าแพ้ อ้าว ต้องชนะให้ได้เลย ไปครับ ดึงไป โอ้ เฮ้ย อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ ความหวังเลยก้าวเดียว อย่าล่วงนะเพื่อน ช่วยกันดึง อ่า เรียบร้อยครับตาย ร่วงเลย แป๊บเดียว ไม่ ครับ ตอนนี้เราเล่นไปสี่ด่านแล้ว แล้วอีกด่านสุดท้าย ด่านอะไรรอลุ้นกัน ไม่เป็นไรครับ เริ่มใหม่ได้ เฮ้ยเพื่อนนี่นายตายหมดเลยเหรอ เออใช่ใช่ เฮ้ยหมายเลขหนึ่งหมดดี โอ้ไงเออ เอ้ยนายได้หมวกนี้จากไหนอะเท่อะโอ้โห หมวกอวกาศแหมเท่จังเลยนะ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าได้มาจากไหนอะ เฮ้ยลองตามชายคนนั้นไป ตอนนี้ผมสงสัยมานานแล้วไอ้ตัวนี้คืออะไร ผมจะลองเข้าไปถามมันดู เฮ้ยนายคืออะไรอะ เอ้า ขายของเหรอ ใช่ งั้นเราไม่ซื้อนะ ขอบใจ แต่ตรงนี้คืออะไรเนาะ เอา ไม่ได้ด้วย เอาเข้าไม่ได้ อ๋อ ที่สุ่มหน้ากากเหรอ เอาเริ่มเกมแล้ว มาดูกันเกมสุดท้ายจะได้เกมอะไร อย่าบอกนะว่า A E I O U อ่ะ นั่นไงคาดไว้ถูกจริงด้วย โอ้ เจอคุณใส่กระเป๋า Jurassic World ด้วย ที่จังเลยนั่นเนี่ย เกือบพันโลละ
Green light.
โอ้ดีนะหยุดทันแหมเกือบแล้วเชียว
Green light.
ใจเย็นๆเพื่อนอยู่ก่อนนะ อย่าเพิ่งล่วง ไม่ได้กินแล้วหรอกเจ้าหุ่นยนต์
Green light.
เออ หุ่นยนต์ที่ไหนมันคือตุ๊กตานี่หว่า
Green light.
ไปไปอย่าหยุดยั้ง วู้ผ่านแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้พวกผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันต่อไป อี พี หน้า